หวานเริ่มเคลียร์แล้วส่งให้กับบังดันบังดันลองส่งไกลแต่ติดมือผู้รักษาประตู ส่ง ยังอยู่บอลยังอยู่ที่เอสโฮมแต่จูอาสกัดเอาไว้ได้นะครับ บอลอยู่ที่บังดันแต่โดนสกัดออกมาแต่บอล ยังอยู่ที่เบาหวานออกไป เบอร์ 5ส่ง ให้กับเบอร์ 18แต่โดนสกัดออกไป บังฮัมดันพาบอลขึ้นไปจังหวะนี้ โอ้โหโดนสกัดเอาไว้ได้ บอลยังอยู่ที่เอสโฮม แต่จัวสกัดไว้ได้แล้วบังฮุนยิงโอ้โห
โอ้
ผู้รักษาประตูรับเอาไว้ได้นะครับ
ยิงด้วย มาเว้ย โอ้โหลูกเมื่อกี้นะครับ ต้องกลับไปอัดฉีดแล้วนะครับยิงตาสวยนะครับเราไม่เน้นประตูเราเน้นตาสวยโอ้โห เจ้าวันเล่กันทั้งนั้นนะครับสำหรับเบาหวานนะครับ หัว <laughs> ช่วงหัวน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับทีมเบาหวานมีแรงลองส่องดูลูกนี้โอ้โหไม่คงกรอบนะครับสำหรับเบาหวาน FC ก็ปัดกันรุกปัดกันรับนะครับ เอสโฮมช่วงหลังๆนี้ก็เก็บ3แต้มตลอดนะครับสำหรับเอสโฮม ส่วนเบาหวานก็มีแรงนะครับหลังจากได้มา1แต้มจากแข่งขัน เอสโฮมอีกครั้งหนึ่งลูกนี้โอ้โหว่าไงครับโอ้เจ็ดโอ้เอา อย่าบอลนะครับอย่าบอลไม่ได้กระแทกอะไรนะครับระวังกันด้วยนะครับ เบาๆด้วยนะครับเบาๆด้วยระวังกันด้วยนะครับบาดเจ็บแล้วหลายวันนะครับหลายวัน ได้ประตูรับไว้ได้นะครับสำหรับเบาหวานขว้างยาวขึ้นมานะครับลูกนี้ เอสโฮมลองส่องดูลูกนี้ติดเบาหวานออกข้างไป โดนสกัดไว้ได้นะครับเบาหวานปล่อยให้ออก ลองส่องดูลูกนี้ติดเบาหวานนะครับ ทีมเบาหวานก็ลงไปในแดนของตัวเองนะครับเน้น safety first ไว้ก่อนนะครับความปลอดภัยถึงจะไม่ได้สกอร์แต่ไม่อยากจะเสียสกอร์ คนอยู่ในแดนของตัวเองนะครับสำหรับเบาหวานเตะ corner ลูกขึ้นมาลูกนี้นายประตูรับไว้ได้ กว้างยาวขึ้นไปนะครับ ระวังฟาวกันด้วยนะครับระวังฟาวกันด้วยเบาๆกันด้วยนะครับห้ามเข้าจากด้านหลังนะครับ โอ้โหลบล็อกลูกนี้ ยังไปต่อได้นะครับสำหรับเอสโฮม กรรมการเป่าดังๆด้วยนะครับกรรมการเป่าเสียงดังๆนักกีฬาไม่ค่อยได้ยินนะครับได้ยิน ก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับทั้งสองทีม เอสโฮมอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนักในเส้นนะครับออกในสนามนะครับต้องเปลี่ยน นอกสนามหรือว่าในเส้นนะครับ เอสโฮม เอาเสียงเข้าช่วยว่าอย่างนั้นเอาลูกนี้โห ออกหลังไปนะครับ ก็ได้เตะ corner นะครับสำหรับ เอสโฮม เบาหวานเล่นเต็มที่ไปเลยนะครับไม่ต้องเผื่อผม เดี๋ยวผมจะลงไปหอบ กวางยาวขึ้นมานะครับสำหรับเบาหวานนะครับ ออกข้างไป เอสโฮมอีกครั้งหนึ่งนะครับพยายามต่อบอลกันขึ้นมานะครับติดเบาหวานนะครับลูกนี้ว่าไงครับ ลอง ติดเอสโฮม
เขียวแลนเขียวแลน
ในสนามนะครับในสนาม เปลี่ยนต้องอยู่นอกสนามนะครับลองแล้วแต่กรรมการนะครับกรรมการ อย่างน้อยที่สุดก็บนเส้นนะครับบนเส้น ลูกนี้เบาหวานส่องขึ้นไปติดเอสโฮม เบาหวานอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหลูกนี้ไม่ทันนะครับนี่ถ้า30 ปีที่แล้วนะครับบางวุฒิทันแน่นะครับ เข้าไม่เข้าต้องเอาต้าสวยไว้ก่อน เบาหวานอีกครั้งหนึ่งนะครับเอสโอมเปลี่ยนลงมาใหม่นะครับสำหรับเอสโอมไม่มีใครออกข้าง วันนี้เบาหวานเล่นปิดหูปิดตานะครับ ผิดกับนัดแรกนัดที่สองนะครับ นัดหลังสุดนี่เสมอกับ 7-0 พอมีเรี่ยวมีแรงว่าอย่างนั้น เอสโอม นายแพทย์สนามลงไปแล้วโอ้โหลูกนี้ เกือบจะเข้าประตูนี่แต่ไม่มีนายประตูเข้าไปแล้ว เอสโอมอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกนี้ สุดยอดกันทั้งสองคนนะครับทั้งคนยิงแล้วก็นายประตูนะครับ ก็เป็นเอสโอมนะครับที่ออกนำไปก่อน1-0นะครับ หลังจากหมอลงโอ้โหได้ประตูเลยนะครับลูกนี้ โอ้โห ไม่ทันนะครับสำหรับเบาหวานเอสโอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหลูกนี้กวิดเข้าประตูไปนะครับลูกแรกมาลูกสองก็ตามมานะครับ สุดยอดกันทั้งสองทีมนะครับผลัดกันรุกผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับแล้วแต่จังหวะใครจะดีกว่ากันนะครับ เบาหวานก็ ลองส่องดูลูกนี้นะครับติดเอสโอม ใครเหนื่อยๆไปเรื่อยหอบๆก็เปลี่ยนตัวกันได้ตลอดนะครับ เบาหวานติคอนเนอร์ลูกนี้ เอสโอมีครั้งหนึ่งนะครับลูกนี้ โอ้โหลูกที่3ตามมานะครับกองเชียร์กรี๊ดเลยนะครับ 3-0 เราไม่ลง <laughs> ลงนะครับเดี๋ยวลงครึ่งหลังนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับเบาหวาน 3-0 นะเนาะ 7-0 เราก็โดนมาแล้ว อย่ามาเล่นจากด้านหลังนะครับอันตราย ลองสองลูกนี้ ได้ประตู เซฟไปได้แล้วมาเล่นเองนะครับ10เลยนะ กรรมการเป่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ